สวัสดีครับทุกคนอออ้น Channel ครับ วันนี้จะพาทุกคนไปดู การกรีดยางรถยนต์ครับ แต่ไม่ได้กรีดเพื่อสร้างความเสียหายนะครับ วันนี้ผมจะ กรีดยางรถยนต์เพื่อใช้ในการทำกระถางปลูกต้นไม้ครับ ไปชมกันเลยครับ พอดีผมไปเปลี่ยนยางรถมาครับ แล้วก็ พอเราไปเปลี่ยนยางรถที่ร้านก็ ให้ยางที่เราเปลี่ยนนี่แหละมานะครับ เป็นยาง เก่านะครับ ก็ อยากจะใช้ประโยชน์จากยางที่มีอยู่นะครับ ก็เลยเข้าไปดูใน YouTube ครับ ว่า ยางที่เราเปลี่ยนมานี้สามารถใช้ทำอะไรได้บ้าง ก็ไปเห็นคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะครับที่ เขาใช้ยางเก่านี่แหละ ในการ ทำเป็น กระถางต้นไม้นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มากครับ ใช้แค่มีดคัตเตอร์นะครับ ชิ้นเดียวนี่แหละนะครับ เดี๋ยวเราจะมากรีด ที่ แก้มยางกันก่อนนะครับ ลำดับแรกครับ เราจะใช้คัตเตอร์นะครับ กรีดที่ บริเวณนี้ครับ เป็นแก้มยางนะครับ เอาแบบประมาณนี้นะครับ ค่อยๆกรีดนะค่อยๆตีเป็นเส้นนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ให้เป็นรอยก่อน กำหนดจุด mark ก่อนนะครับ ประมาณนี้ กรีดครั้งแรกก็อาจจะยังไม่เข้าเนาะก็ไปเรื่อยๆนะครับ กดที่ด้านข้างในด้วยครับ มันจะได้มองเห็น ไปเรื่อยๆครับ ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ระวังนิ้วมือนี่แหละ บอกตัวเองนี่แหละ ถ้าใครมี ถุงมือก็ใส่ด้วยก็ดีนะครับ เนี่ยครับ เริ่มออกแล้วมันเริ่มปริแล้วนี่นะครับ ยางที่ใช้ก็เป็นยางที่มันหมดอายุแล้วครับ ยางนี้ กรีดไปครับ เริ่มได้แล้ว เริ่มมีรอยขึ้นมา เริ่มง่ายขึ้น ซ้ำๆไปครับ รอยเดิม คัตเตอร์ผมไม่ค่อยคม มันก็เลย เข้ายาก มันไม่เนียนเนาะ ไปเรื่อยๆครับ พอถึงข้างในเราก็จะง่ายได้ยินเสียงกึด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 เลยนะ บางคนที่เขาทำเป็นอาชีพนะเขาก็จะมีอุปกรณ์นะ บางคนนี่ก็จะตัดเป็นแบบ อะไรล่ะเป็นกลีบเนาะเป็นกลีบเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมออกมานะครับ แต่เราแค่ มือสมัครเล่นครับ มีอุปกรณ์อยู่แล้ว วัตถุดิบ ก็เลยลองเอามาทำนะครับ หรือ ทุกคนมีวิธีการไหนที่มันง่ายกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ซ้ำที่เดิมก่อนจะได้เห็นภาพนะง่ายๆ อ้าวทะลุแล้ว ที่จริงถ้าคัตเตอร์มันคมนี่คงจะแป๊บเดียวน่าจะเสร็จแล้วนะ อันนี้มันไม่ค่อยคมอ่ะมันเก่าแล้วอ่ะ ไม่มีอุปกรณ์ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะแต่มันต้องใช้เวลานะ ตัดเอาเลยง่ายครับนี่ ถ้ามันเข้าแล้วมันก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ ตัดเอาเลยครับ เลื่อยใช้วิธีการแบบเลื่อยเอา ไปตามรอย ของล้อนะครับ ในล้อมันก็จะมี รอยของมันอยู่เนาะเราก็เล็งไปตามรอยเก่าเลย เนี่ยมันจะมีขอบของยาง เป็นเส้นเลยนะครับ ง่ายขึ้นแล้วครับรู้วิธีแล้วก็ง่ายขึ้น โอ้เริ่มได้แล้วครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ใครมี ล้อยางรถยนต์เก่าๆก็เอามาทำได้นะครับ แข็งแรงครับยาง อ๋อได้แล้วครับนี่ อันนี้คือส่วนที่เราตัดออกนะครับ แล้วก็ถ้าเราตัดแล้วก็ได้แบบนี้ครับ นี่ประมาณนี้ครับ น้ำขังนะครับเพราะว่าฝนมันตกช่วงนี้ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วก็จะได้เป็น รูปร่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ มีหลายทฤษฎีนะครับที่ ไปดูในคลิปแล้วก็เขา บอกกันมานะครับบางคนบอกว่า ตัดมาแล้ว ไม่ต้องพลิกด้านนะครับหรือ บางคนก็บอกว่า ส่วนมากนะคนส่วนมากก็จะพลิกนะครับ กลับด้านนะครับ เพื่อความสวยงามเนาะ นี่ก็ได้แล้วครับหนึ่งข้างนะครับ ได้แล้วหนึ่งอัน มาทำอีก ล้อหนึ่งครับผมมีอยู่2ล้อนะครับ2ข้างเนาะเพราะว่าไปเปลี่ยนมา2ข้างนะครับ เหมือนเดิมครับ กรีดที่แก้มก่อนนะครับเหมือนเดิม ประมาณนี้ ทำอันแรกคล่องแล้วอันที่สองก็จะง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าดูวิธีแล้ว กรีดแค่พอให้ทะลุก่อนเนาะอันแรก ลำดับแรกเอาแค่สั้นๆก็พอกรีดให้ทะลุก่อน ใช้ขาช่วย เหยียบ ต้องระมัดระวังนะครับคัตเตอร์นี่คมมาก ขึ้นชื่อความคมก็คือมีดคัตเตอร์นี่แหละ กรีดไปเรื่อยๆครับให้แก้มยางทะลุ เริ่มละ นี่ครับตรงนี้ นี่ครับกรีดลงไปครับ ให้ทะลุนะครับ เปิดหน้ายางก่อน นี่ครับทะลุแล้วครับ เวลาตัดก็ตัดตามเส้นนี่ครับมันจะมีเส้น เป็นลายของยางนี่แหละแล้วก็ตัดตามลายของมันนะครับที่ตรงขอบๆนะครับ ให้มันชิดๆกับ หน้ายางฝั่งนี้นะครับเนาะ ได้แล้วครับต่อไปก็กรีดเลยครับตัดเลยครับ เลื่อยไปเลย หักแล้ว มันเก่าแล้วอะ เลื่อยไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆเลื่อยไป กรีดไปหั่นไป กรีดไปเรื่อยๆครับตามรอยตามรอย ยางเส้นหนึ่งก็หลักพันเหมือนกันนะครับนี่กระถางแสดงว่ากระถางนี่ก็เป็นกระถางที่แพงเลยนะ กระถางใบละพันเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ เริ่มง่ายขึ้นครับ ไปตามเส้นเลยครับในลายของยางมันจะมีเส้นมันจะมีลายของมันเนาะ เนี่ยมันจะมีเส้นนะครับ อาจจะต้องใช้แรงหน่อยเนาะนะครับ ถ้าแม่บ้านอยากได้ก็ต้อง ใช้แรงของพ่อบ้านนี่แหละนะครับ ในการ ขีดให้เนาะ ขีดให้หน่อยขีดให้หน่อยนะครับใช้แรงผู้ชาย ขณะผู้ชายทำ เหงื่อ เริ่มมีเหงื่อนะครับนี่ กระถางแบบนี้ก็ ส่วนมากจะปลูกผัก สวนครัวนะพวก ตะไคร้สาระแหน่ กระเพราอะไรแบบนี้อาจจะขึ้นดีนะครับ บางคนก็เอาไปตกแต่ง ข้างถนนนะครับหน้าบ้าน ในรั้วหน้าบ้านนะครับก็จะเห็น เยอะหน่อยนะครับ บางคนที่ชอบความสวยงามก็ทาสีครับ บางคนไม่ชอบ ยางที่มันเป็นสีดำเนาะ ก็เอาสีมาทาครับ ให้มีสีสัน สีชมพูสีเหลืองอะไรว่าไปนะครับ ตามความชอบเนาะ ส่วนก้นมันจะต้องปิดไหมไม่ต้องปิดนะครับ ถ้าเราวางไว้บนดินเนี่ยไม่ต้องปิดก้นนะครับเนาะเพราะว่า ปกติแล้วกระถาง ก็ต้องเจาะรูที่ก้นอยู่แล้ว เพื่อให้น้ำมันผ่านนะครับ ถ้า น้ำไม่มีที่ไหลผ่าน มันก็จะทำให้รากเน่า ได้แล้วครับ เรียบร้อยครับ นี่คือ กระถาง จากยางรถยนต์นะครับ เมื่อได้แล้วก็ วางไว้ แล้วก็เอาดิน มา ใส่ข้างในให้เต็มนะครับแล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัวของเรานะครับที่บ้านมีอะไรก็ปัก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  มันก็ขึ้นนะครับสวยงามครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับแล้วพบกันใหม่ กับอออ้น Channel นะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ